รายการต่อไปนี้เป็นรายการเหมาะสมสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ครับวันนี้มาพบกับทีมรั้นแงะอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้มาให้คุณวินัยนะครับ อธิบายระบบบังคับเลี้ยวของตุ่นน้อยนะครับ แห่งทีมรั้นแงะนะครับ เดี๋ยวคุณวินัยอธิบายบังคับเลี้ยวหน่อยครับว่าเป็นยังไงนะครับ ช่วยอธิบายให้เพื่อนๆ
ตัวบังคับเลี้ยวนะ
นะครับ บางขั้นนะไม่เคยเห็นนะครับ ระบบนี้อ่ะเริ่มแรกเลยครับเนี่ยครับ
คือเราใช้ตัวกระปุกพวงมาลัยของ วี เอ็ก
ครับ
แปดสิบเหมือนกัน
อ๋อแล้วแล้วทำไงต่อครับ
แล้วเราก็มาเจาะนะฮะเจาะเพิ่มรูน้ำมัน
เจาะ อ๋อ นี่ครับ
นะฮะเนี่ยเจาะรู
ครับ แล้วก็แล้วก็
น้ำมันดันเข้าดันออก
นี่ฮะใช่ไหม
ใช่
แล้วตัวนี้ไม่ถอดออกนะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมหมด
ไม่ถอดใช้ครับยังใช้เหมือนเดิมครับ
อ๋อแล้วไงต่อครับมี
แล้วก็แรงดันน้ำมันมันก็จะไปช่วยกระบอกตรงนู้นครับ
อืมแล้วก็บอกไฮดรอลิกนู่นนะครับบังคับเลี้ยว
ครับ
แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ไม่ได้ถอด
ตัวนี้ก็ใช้เลี้ยวปกติครับ
อืมก็เท่ากับว่าใช้ได้สองระบบถูกต้องไหมครับ
ใช้ใช้ใช้สองระบบแล้วก็ใช้ได้ เวลามันกระแทกหินพวกอะไรมันได้ไม่สะบัดใส่มือครับ
อืมแล้วเอ่อล่าสุดไปทดลองขับเป็นไงครับ ระบบนี้
ระบบนี้ดีครับดี
อืม
มันไม่ไม่ไม่เหวี่ยงใส่มือ
อืมไม่เวียนใส่มือ
แล้วมันช่วยเราเลี้ยวได้ได้คล่องกว่า
ใช่ครับสำหรับเพื่อนบางคนที่ยังไม่รู้นะครับ ระบบนี้นะครับ และตัวนี้ยางเป็นไงครับ ใหม่สุดเลย
ครับก็วันนี้เพิ่งถอยมาฮะ
ยี่ห้อ ยี่ห้ออะไรครับเนี่ย แม็กซิส
แม็กซิสครับ
ขนาดเท่าไหร่ครับ คุณวินัย โอ้สามเจ็ดเลยนะครับ อือตอนนี้เครื่องก็น่าจะสมบูรณ์แล้วเนาะ
ครับนี่ก็เครื่องนี้ไม่ต้องกลัวอะไรแรงมาก
แรงมากนะครับ
ลองทดลองแล้วโอ้โหแรงจริง
โบเป็นไงครับสองตัวโบแรกโบอะไรครับ
โบโบตัวแรกก็จะเป็นโบสามพัน
อ๋อ
โบสามพันแล้วก็ตัวที่สองก็จะเป็น เอฟ ห้าห้า
เอฟ ห้าห้า สองตัวอืม อินเตอร์ก็วางสวยงามเลยนะครับ ออกแบบโดยคุณวินัยกับช่างเอ็ม
อันนี้ อันนี้เรายังไม่ยังไม่ได้เอาจริงนะอันนี้ทดลอง
อ๋อตัวกรองอากาศ
จริงๆแล้วเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้น
กรองเปลือย
ครับเขาเขาจะไปอยู่ตรงโน้นครับทำเสร็จแล้ว
อ่าเพื่อนๆบางคนอยากรู้ว่าเครื่องแรงขนาดนี้ใช้เกียร์อะไรครับเดี๋ยวพาไปดูเพื่อนๆดูหน่อยครับ
เกียร์ก็จะเป็นของ พาโดครับ
พาโด
ไนซิ่ง
โอ้ไนซิ่งด้วย โอ้โห แล้ววินล่ะครับวินเป็นไงครับ
วินก็
เอาแบบละเอียดเลยครับตอนนี้
ที่กระปิ้นนะ
จิกปิ้นโอ้โหตัวท็อปเลยนะ อ้าวไป ระบบไฟเป็นไงครับคุณวินัย
ระบบไฟก็ยังดูช่างอยู่นะ
<laughs> คาดว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จนะเห็นคุณวินัยบอก
ว่า ก็ ประมาณสักสองวัน
สองวัน
ก็จะเสร็จ
ล่าสุดก็เพิ่งไปทดลองมาวันไหนครับ
วันวันนี้ครับตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงที่ลง
พอเราทดติดเครื่องก็ลองดูลองช่วงล่างไปบิดดูบิดอะไรเงี้ย ว่ามันติดอะไรไหมหรือว่า
อืม
โอ๊กมันกระแทกแตกจะกระแทกตรงไหนเรามาลองแล้วก็ไม่มี
diff lock หรือ air lock ครับเนี่ยที่ใช้อยู่
เป็น diff ครับ
diff lock เพราะอะไรถึงชอบ diff lock ครับ
diff lock นี่เราเล่นมาตั้งแต่คันแรกๆตอนนี้เป็นคันที่สามแล้วในกลุ่มเราก็เล่นแต่
อืม
diff มันก็เลยอะไหล่มันหาง่าย
อืม
แล้วเราก็มีอะไหล่อยู่แล้ว
แล้ว เท่าที่เล่นมาพวกเราไม่ค่อยเจอปัญหานะเครื่องระบบ diff lock มันแล้วแต่คนชอบเนาะ
diff diff อ่าแต่เราไม่เคยเจอไม่เคยเสียในป่าไม่เคยอะไรเลย
เราไม่ค่อยเจอ ใช่ เพราะว่าเราก็ save เรื่องน้ำคงน้ำเข้าใส่ซีลกันนะครับ
ใช่ดีเลย
พูดง่ายๆคือมันมันสับง่ายอะไรง่ายใช่ไหม
ดูแลก็ง่าย
อืมขอดูแบตหนะครับ
ลม
คุณวินัยคุณแบตเป็นยังไงครับ จะใช้แบบไหนที่ให้วินมันกิน
นี่ครับเป็น
อืม นี่เลยนะกะว่ากี่ลูกครับเนี่ย
สองลูกครับ
สองลูกนะครับ โอ้
ไดชาร์จสองตัว
ใส่ชาร์จสองตัวเหลือๆครับ
เหลือ
ก็มีวินวินตัวจิกกะปิ้นแล้วมีอีกตัวหนึ่ง
ข้างหน้าก็ เอ็ก พี ใส่ เอ็ก พี ไป
ใส่ เอ็ก พี ไปนะครับ
มันจะช่วยเหลือตัวเอง
โอ้โห ดูใส่ สวยมากครับ ออกแบบได้สวย หม้อน้ำก็ โอ้โห ถือว่าใหญ่สะใจเลยนะครับ
น้ำก็เทียบเทียบกับสิบสองล้อ
<laughs> ตอนนี้กำลังทำตีโครง ของพัดลมอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
อืม
อย่างงานอื่นก็เก็บหมดแล้วเสร็จหมดแล้ว
สิบ อืม จะไปทดลอง ตรงไหนไหมครับ
แต่ว่าจะไปที่ชลบุรีอ่ะ
อ๋อ
พัทยาเห็นก็ชวนไปลองกันดูว่าจะไปลองวินแล้วก็ลองพวก
อ๋อ
เอ่อพวกเครื่องพวกอะไรด้วย
ครับ แล้วหลังจากแข่งสิบเสียงก็จะมีโปรเจกต์ที่จะไปร่วมบุญกัน ถูกต้องไหมครับ
ใช่ ก็จะไป
เดี๋ยวเราคอยมาติดตามกันนะครับ ว่าเราจะไปทำกันที่ไหนนะครับ
ครับ
ส่วนโช้คก็เป็นโช้คของ
ดีมากเลย
ยืดหยุ่นดี
แล้วก็นิ่มนวล
ครับ อืม คานก็เป็นคานเพชร
การเพชรหน้าหลัง
ล่าสุดบูทขึ้นเท่าไหร่ครับ เลยลองเล่นๆห้าสิบนะครับ
ห้าสิบ
อ่า ลองเล่นๆนะครับ
แรงม้าดีมากมามาเต็ม
นี่เพื่อ ครับ
มาสุดๆเลย
อืม อืม
และรถน้ำหนักมาเยอะ
ใช่ อ่ะ เดี๋ยวก็คอยติดตามชมกันนะครับ ว่า ตุ่นน้อยจะไปได้ถึงไหนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามอยู่นะครับนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ระบบบังคับเลี้ยวนี้นะครับ ถ้าใครอยากทำนะครับ ลองศึกษาดูนะครับ
นี่เราก็
พูดง่ายๆคือเมืองนอกเขาใช้กันนะครับ ระบบนี้เพื่อนๆบางคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนบางคนที่ยังไม่รู้นะครับ และอีกอย่างต้นทุนมันถูกด้วยนะใช่ไหม
ถูกมากครับ
ต้นทุนมันถูกมากเลยนะครับ
ไม่กี่บาท
เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าบังคับเลี้ยวของอ่า พี เอส ซี ป่ะ
พี เอส ซี
ตัวนั้นก็จะไม่มีตัวนี้นะครับ จะเป็นระบบอ่า
นั่นเป็น ไฮดรอลิก
ไฮดรอลิกเลย ระบบปั่นของเขาเลยแต่อันนี้
เหมือนคันส้มเหมือนคันส้มนั่นแหละ
ครับ แต่อันนี้ก็คือเป็นระบบอีกแบบหนึ่ง นะครับ
ลูกผสม
อ่า เดี๋ยวฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าชอบนะครับ เราจะได้ทำคลิปดีๆมาให้อีกนะครับสำหรับทีมรั้นแง๊ะสำหรับผมนะครับนะจังกับคุณวินัยนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไปแต่เครื่อง เอาอะไรเป็น
เออลองได้อยู่พี่ลองสไลด์เลี้ยวแรงๆดูเบิ้ลเครื่องเลี้ยวแรงๆดู
อะไรนะ ฮะ
ลองสไลด์รถให้ดูหน่อย ได้อยู่ล้อมันสะบัดเลยไม่ให้ไม่ให้คลัตช์ล้อล้อมันลื่น
ไม่ได้คัดนะล้อนะ
อืม
มันแว้นเกินไปแน่เนี่ย นี่ครับ ล้อหมุน หัวแรงไหมวะเนี่ย
ยังดีไหมเอ็มยังดีป่ะ
ลองเข้าโค้งแรงๆดูหน่อยพี่ เข้าโค้งแรงๆหน่อยจะได้ รู้อาการรถไง เอองั้นแหละ อย่างนั้นแหละพี่อย่างนั้นแหละ
อ๋อโหร้อง
สโลหลุด
ร้องตกใจ
สโลหลุด
ล้อหลุดเลย ร้องตกใจเลย
ไม่มีไม่มีเสียงอะไรเลยจะเป็นได้ไงรถ
ไปไปเลยพี่
ฮะ ลองสไลด์แรงๆหน่อย
ตรงไหนแรงๆเลย ผมว่ารถมันแรงไปเขาตกใจ ถามไม่ลืมหรอกรถมันแรงไป
<laughs> ไฟเข้าป่าแล้ว <laughs>
พี่มันเล็กไปต้องเฮ้ยกูว่า แต่งอยู่นี่ฝ่าท่านไหนก็เปิดแล้ว
มันประมาณนี้แหละ เพราะว่าในสนามแข่งจริงอะมัน มันโค้งหน่อยเลย เออเออนี่แหละเดี๋ยว
พี่ดินเต็มหัวไปแล้ว
<laughs> หน่อยเดียวพี่หน่อยเดียว
เพื่อนหมดแล้ว เอาตะแคงก็ได้แล้วเนี่ย
ลองดูพี่ลองดู
โอเคไหมครับ
แจ๋วเลยอ่ะ ห่างเยอะเลยล้อ
ได้ หมดแล้วเนี่ย
<laughs> พี่รถมามอเตอร์ไซค์
เอาไหมพักได้เลยหรอ